ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ ก็พอดีมีเพื่อนสมาชิกสอบถามเข้ามาเนาะ ว่า ว่าเขาจะเล่นเบอร์สามแล้วเขาใช้ชุดเข็มเบอร์สองได้ไหมนะครับ ก็มีเพื่อนๆ อยากให้มาใส่ให้ดูเนาะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาใส่ให้ดูนะครับ ก็คือจะมามาอธิบายก่อนเนาะว่า เบอร์สอง ทำไมมันถึงเล่นกับเบอร์สามไม่ได้นะ ก็คือตอบก่อนเลยนะว่าเบอร์สองจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนใส่ลำเบอร์สามโดยที่ไม่เปลี่ยนเข็ม ใช้ได้ไหม ก็ตอบก่อนว่าใช้ไม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาอธิบายให้ว่ามันเพราะอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันนี้เก็บจนเก่าเลยนะพอดีก็เอามาประกอบการอธิบายนะครับ ก็คือ เบอร์สองกับเบอร์สามนะครับ มันจะต่างกันที่เข็มกับบูชตัวนี้นะครับ ถามว่าถ้าเราเปลี่ยนแต่ลำ เบอร์สามใช่ไหมแล้วเราเอาลำเบอร์สามมาใส่แล้วเราจะใช้บูชตัวเดิมนะครับ ก็คือ มันจะผ่านรูนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่ชัดเนาะ ก็คือรูเนี้ยเขาจะทำไว้แค่ ห้าจุดห้า นะครับ หรือ ห้าจุดหก นี่แหละก็คือใช้สำหรับเบอร์สองเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเอาเบอร์สามมาใส่มันจะไม่สามารถผ่านรูนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเราชักลำออกมาแล้วเรายัดลูกไว้ก่อน ยัดลูกเบอร์สามไว้ที่ลำแล้วเราเอามาสวมแล้วก็ล็อกแบบนี้สามารถยิงได้นะครับ แต่ว่ามันก็คงไม่มีใครเขาทำกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเล่น จะเล่นเบอร์สามนะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนบูชทองเหลืองตัวหน้านี้นะครับ ตัวหน้านี้สองนี่เปลี่ยนเข็มนะครับ แล้วเขาบอกว่าอยาก ให้ใส่ให้ดูนะครับ ในในโหลดติดค้อนเนาะก็คือ ผมไม่มีไม่มีตัวอย่างนะ ก็คือโหลดติดค้อนมันมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าปกติถ้าเปลี่ยนบูชตัวนี้เราก็ถอดตัวนี้มาขันด้านล่างนี้ กับตัวนี้ก็สามารถเอาออกได้เลย แต่สมมุติว่าถ้ามันติดกันอยู่ ก็ต้องถอดชุดไกนี้นะครับ มันก็เหมือนกันนะครับ มันก็ขันจาก ข้างล่างนี้เหมือนกันเพียงแต่ ไขไขผ่านร่อง ร่องร่องไกอ่ะ ก็คือเขาจะสไลด์ร่องไว้นะครับ ถ้าเป็นโหลดติดค้อนนะ เราก็สามารถขันจากด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเอาตัวนี้ออกเนาะตัวเนี้ย เนี่ยนะครับ ตัวแขนเราที่มันเข้ากับเข็มเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเป็นโหลดติดค้อนเราก็สามารถคลายจากข้างล่างได้เลยนะครับ ก็ เอาออกได้เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ไม่ต่างกันนะสำหรับ สำหรับโหลดติดค้อนกับโหลดแยกค้อนนะ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับ ท่านไหนที่ติดติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมเนาะคลิปนี้ก็เอามาให้ชมคร่าวๆเนาะว่า ถ้าจะเล่นเบอร์สามมันมันต้องเปลี่ยนตรงไหนแล้ว ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันจะเล่นได้ไหมนะครับ ก็คือเอามาแชร์ประสบการณ์กันเนาะจริงๆอ่ะผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเม้นถามมาใหม่ผมก็จะมาทำคลิปตอบให้ใหม่นะครับ ก็สรุปนะครับ ชุดเบอร์สองไปเล่นเบอร์สามไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเข็มกับเปลี่ยนบูชนะครับ ถึงจะใช้ได้ เปลี่ยนแค่สองอย่างนี้ก็เล่นได้เลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับ ภาพไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ